นี่ตอนนี้คือมาเอาใจช่วยพี่พงศ์ก่อนนะครับ เป็น FC ที่มาจากสระแก้ว มาเรียนกับทรัพย์ศิริ วิทยาออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 4แล้วก็มาถึงนี่8:30และตอนนี้กำลังจะกลับไปสระแก้ว และด้วยความเป็นห่วงมากเลยก็คือพี่เอาเครื่องตัดหญ้ากลับด้วยนะฮะวิธีเอากลับของพี่ก็จะใช้ลักษณะมัดกับตะกร้าใช่ไหมถอดเครื่องเอาเครื่องใส่
จากตรงนี้ไปทะลุตรงไหน
เครื่องใส่บล็อก
เข้าไอ้มีนบุรี ถนนรามอินทราทะลุมีนบุรีครับ
กิโลพี่ว่าไปอย่างนี้
300 กิโลครับ
ถึงกี่โมง
ถึงถ้าออกจากนี่รวมเวลาพักด้วยก็ประมาณไม่เกิน5 ชั่วโมงถึง
แล้วพี่อ๋อขาก็
นี่แหละ
สอดนี่เหรอเดี๋ยวพี่ลองทำท่าให้หน่อยได้ไหมครับขา
อันนี้เอง
อ๋อมัน
นี่ไปได้แล้วแค่นี้ครับ
ไม่เกะกะไม่ติดนะ
ไม่ครับ ใช่
อ๋อสบายสบายเลยโอเคผมเชื่อมือพี่แต่ว่าเอาคุยอย่างนี้นะถ้ามันเกิดเอ็กซ์โซอุบิเหตุพี่ติดต่อทางร้านนะ
รอบที่แล้วผมก็ไปอย่างนี้แหละ ได้ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวให้พี่หนึ่งวิ่งตามไปเลยโอ้โหเช็คลมยางยังพี่โอเคก็นี่ก็เป็น
ผม
จากสระแก้ว
มอเตอร์ไซค์ผมก็ทำได้ยกเว้นผ่าเครื่อง
ก็เป็นห่วงอยู่เดี๋ยวยังไงก็ย้ำว่าถ้าถึงบ้านก็แจ้งมาทางเพจนิดนึงนะครับเป็นห่วงอ่ะ
ซ่อมนอกพื้นที่ด้วยเจอใคร
ไปลุ้นดู นะครับน่ารักมากเลยพี่พงษ์จากสระแก้ว
Round three, you're down and I'm bleeding. Been 6 months since we took a beating. Gloves up again, despite all reason. I think we both lost the meaning. Don't stand up. Haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime. I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why take the air that I'm breathing? I think we're missing the meaning. Don't stand up, haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime.